ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ช่องครูลีวีระแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้มาชมการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องคะครูลีก็เลยมาพาชมบรรยากาศเนาะให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนะคะนี่ค่ะพี่น้องคะนี่คือเวทีด้านหลังนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ มีพ่อบอสโจและยีหลาเป็นผู้สร้างเนาะค่ะเนาะ โอ้ยจะเป็นงามสะออนแห้งค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือ FC แฟนคลับนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะดีใจกับทุกคนที่ได้มาชมครูลีก็ซื้อตั๋วเข้ามา ราคา 120 บาทสองคนก็เป็น 240 นะคะ โอ้ยออนซ่อนค่ะพี่น้องคะสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เป็นผลงานของพ่อบอสโจยมนินทร์หุ้นส่วนก็คือเฮียหน่อยของเรานะคะ พี่น้องคะนี่คือไฟนะคะ นี่คือไฟนะคะ ตอนนี้ก็FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ทุกคนก็มานั่งมาให้กำลังใจนะคะ บางท่านก็หิวหมอนหิวหยังมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะคะ ปรากฏว่าจะมีเสียงพ่อบอสโจด้วยนะคะ โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายนี่เบิ่งที่ลาผู้เฒ่าผู้แก่นี่ FC แฟนคลับของเฮาบ๊ายบาย <laughs> FC แฟนคลับนี่หันมาหันมาชี้แงมก่อน <laughs> นะคะ FC แฟนคลับของเรานะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อมาก็เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ เดี๋ยวความหักความแพงพี่น้องคะ ด้วยความรักความแพงทุกคนก็มาให้กำลังใจ พ่อบอสโจยมนินทร์สายเลือดนักสู้ค่ะ นี่ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ FC แฟนคลับ เอาหอดหมอน เอาหอดผ้าห่มมา ไปใส่ไกลบ่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามีมือถือทั้งหมด8เครื่องพี่น้องค่ะ8เครื่อง ผู้ชายของพ่อจำปา DNA ของพ่อ โอ้ย จะแม่นอ่อนซ่อนเพิ่นนะคะเนาะ มีความสุขนำกันเด้อมื้อแลงผู้ใดอยากเบิ่งมาเด้อค่ะเด้อ ราคา 120 บาทนะคะ และมีเสื้อให้คนละหนึ่งตัว มีรางวัลจับพร้อมพี่น้องคะมีรางวัลจับ นี่พ่อบ้านผู้รีมาแล้ว โอ้ ไปเอาเก้าอี้มาให้นะคะ
ฮีโร่
ดีแห้งดีแห้งของขายก็เยอะนะคะ ทั้งลูกโป่งนะคะ พ่อบ้านครูลีก็มานั่งแล้ว ช่องครูลีวีระแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายขอบคุณหลายๆนะคะ ไปไกลไม่ได้นะคะ ก็เดิน อยากสัมภาษณ์แต่เสียงเพลงมันกลบหมดพี่น้องคะ อยากสัมภาษณ์เพิ่นอยู่นะคะ พาพี่น้องมาชมนะคะ ความอลังการ เอาที่นอนมาด้วย เบิ่งที่ล่ะออนซ่อนบอ นี่เป็นเพลงพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ ความหักความแพงนะคะ พี่น้องคะ เฮาได้มามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อบุญอย่างหนึ่งนะคะ ลูกชายค่อยพ่อเก่งบ่ DNA ของพ่อ นี่คือความสุขของเรานะคะ ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะคะ พี่น้องอากาศดีดีค่ะ ผู้ใดว่าเนี่ยมาเผามาเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจตอนนี้ก็เป็นเวลา
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ
2 ทุ่ม
บอสโจยมนินทร์สายเลือดนักสู้ครับ
ค่ะ
เป็นงานเพลงที่ บอกเล่าถึง ความรู้สึกความกตัญญูรู้คุณครับของบิดามารดาครับผู้ก่อร่างสร้างตัวครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่
บ้านแพง
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเป็นผลงานชุดใหม่ล่าสุดตอนนี้ติดหนึ่งมาแรงครับขอบคุณFC ขอบคุณแฟนๆครับผมขอบคุณบ้านฮักทุกๆหลัง
ไลฟ์สดสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณแฟนๆเนาะ
เจอ FC แฟนคลับเนาะค่ะเนาะ
ที่ซอยกันเชียร์ครับซอยกัน
พี่น้องคะตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์นะคะ
ให้ยอดไลค์ยอดวิวครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพี่น้องมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
สำหรับบัตรนะคะสำหรับบัตรนะคะ
ครับสำหรับค่ำคืนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์
พี่น้องคะ พาพี่น้องย่างเลาะเบิง
ครับเดินทางมาฝากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับไปกับพี่กับน้องทางอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องที่ชื่นชอบความสนุกสนานครับบรรยากาศ เสียงเพลงเสียงดนตรีมื้อนี้นำมาฝากพี่ตอนน้องเด้อ เดินทางมาถึงแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยครับอีกไม่นานเกินรอแล้วครับกาลเวลาไม่คอยท่า ครับ กาลเวลาไม่คอยใคร เพราะฉะนั้นพี่น้องเดินทางมาฮอดแล้วครับผม ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยเนาะ สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามาครับ
ค่ะ
วันนี้พบและสัมผัสกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ นำความสุขความสนุกสนานมาให้กับแฟนๆ ได้สนุกสนานกันครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ขอบคุณพ่อบ้านสะพานเมืองครับผม ขอบคุณแฟนๆ ครับ ขอบคุณ FC ครับที่ให้ความรักความเมตตากับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ สำหรับค่ำคืนนี้เดินทางมาเปิดทำการแสดง ขอบคุณมาที่เจ้าภาพใหญ่ครับผม จากห้างร้านสินสว่างโลหะครับผม ตัวแทนจำหน่าย
สินสว่างโลหะ
ครับ หรือผู้จัดจำหน่ายหลังคาเหล็กครับผม บ่ว่าสิเป็นเหล็กเป็นแผ่นครับผม จำหน่ายพี่จำหน่ายน้องครับผม แวะมาได้เลย แล้วท่านจะไม่ผิดหวังในราคาที่เป็นกันเองครับ มาฝากพี่ต้อนน้องครับ สำหรับค่ำคืนนี้ถือโอกาสคืนกำไรให้กับพี่กับน้องกับลูกค้าครับที่อยู่ในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่ครับ มื้อนี้พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้วครับ เพิ่นก็มีหางบัตรให้พี่น้องได้ลุ้นรางวัลใหญ่ๆ กันหลายท่านด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินทางครับเข้าชมการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านกันแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้
นะคะ ก็เจอบ่าวตุ้ยนะคะ บ่าวตุ้ยก็นั่งทำหน้าที่
เราทำการแสดงแล้วครับ เราก็จะมีการจับรางวัลให้กับผู้โชคดี
มีการจับรางวัลนำค่ะพี่น้องค่ะ
สาธุเด้อ
มีการจับรางวัลด้วยนะคะ ใครอยากได้รางวัลก็มาร่วมงานเด้อ
ครับ รับรางวัลจากทาง
การจับรางวัล
สินสว่างโลหะครับผม จากนั้นครับขอกราบขอบคุณมาที่เจ้าของห้างร้านเด่นใหญ่ครับผม ขอบคุณครับ บ่ว่าสิเป็นเฮียกีการช่างเนาะ ขอบคุณคุณจุฬารักษ์ครับผม ขอบคุณทีมงานครับทุกๆ ท่าน